ฮัลโหลก็ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับ ก็จะเป็นเกม แนว RPG แล้วก็ผสมกับ Idle ด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวระบบต่างๆนะครับ ของตัวเกม ซึ่งเซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟของต่างประเทศนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาดูระบบต่างๆกันเลยนะครับ โอเคก็ เมื่อเราเข้าเกมมาเราก็จะมาเจอกับหน้าล็อบบี้หน้านี้เลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะแนะนำในแถบหลักๆข้างล่างก่อนนะครับอันแรกเลยนะครับ ที่มีจุดขึ้นมา 3 จุดตรงนี้ อันนี้ก็คือช่องแชทนะครับ เราสามารถแชทโลกได้ ตรงนี้เลยก็มี community ให้สอบถามพูดคุยกัน โอเค แล้วก็อันต่อมานะครับก็คือ summon เราจะได้ summon ฟรีวันละ 5 ครั้งนะครับ โดย summon แบบใช้เงินก็ได้นะครับก็จะมีตัวระดับ R แล้วก็ มีเศษตั้งแต่ R ถึง SSR เลย แล้วก็จะมีพวกของยิบย่อยนะครับ เปอร์เซ็นต์เขาก็จะมีบอกอย่างชัดเจนเลย ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็จะมี summon ตัวละคร แบบ อัปเกรดนะครับแบบที่ดีกว่าเมื่อกี้นี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นการใช้หยกเปิดนะครับ เป็นการเหมือนใช้เพชรเติม หรือว่าเพชรฟรีจากในเกมนั่นเอง ก็ในการเปิด 10 ครั้งนะครับ ก็จะใช้ 2,160 เพชร แล้วก็จะมีตัวละคร นี่ตามนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ R จนถึง SSR แล้วก็จะมีเศษ UR ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ ก็จะมีแค่ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้นี่เลย เป็นลุงซันเกสึนะครับ แล้วก็จะมีพิเศษนะครับ ตรงนี้เมื่อเราสะสมการอัญเชิญครบในแต่ละครั้งก็จะได้ของรางวัลเป็น จิ๊กซอว์ของ UR นะครับ นี่เลยเป็นจิ๊กซอว์สีแดงนะครับ นี่ โอเค ทีนี้ มาที่ระบบต่อไปนะครับ ก็คือ summon ยังเหลืออีกนะครับ กาชาก็คือกาชาตัวนี้นะครับ เป็นกาชาที่จะเปิดมาช่วงหลังๆหน่อยนึงนะครับ หลังจากเล่นไปนานแล้วก็จะมีพวก skill พวกอาวุธนะครับ แล้วก็มีหินอัพอาวุธต่างๆ ตามนี้เลย ก็การเปิด 10 ครั้งครับ ก็จะใช้ 680 แล้วก็ทุกการเปิด 1 ครั้งเราจะได้เป็นเศษคูปองตรงนี้นะครับ ให้เราเอาไปแลกของได้ด้วยยัง มีของปลอบใจ หลังจากเกลือด้วยนะครับ นี่มีแลก skill แลก อาวุธได้นะครับ นี่เลยแลกอาวุธนะครับ อันนี้ก็ เป็นเหมือนสมุดอัพ skill นะครับ โอเคก็ตามนี้ครับผมสำหรับกาชานี้ต่อไปร้านค้านะครับ ร้านค้านี้ก็จะมีเหมือนร้านค้าไอเทมปกตินะครับ ก็คือ จะมีพวกของอัปเกรดต่างๆขายมีเศษ SSR ขายนะครับแล้วก็จะมีพวกน้ำยาอัพเลเวลอะไรพวกนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นร้านค้าปกติใช้หยกกับใช้เงินซื้อนะครับแล้วก็จะมีร้านค้า arena ร้านค้า arena ก็จะใช้แต้มเยอะหน่อยนะครับแต้ม arena สามารถแลก SSR ได้1ตัวเลยนะครับในการซื้อทั้งหมด 40,000 แต้มนะครับ นี่เลยมี ซื้อตั๋วกาชาก็ได้นะครับแล้วก็ซื้อเศษ SSR ก็ได้โอ้ถือว่า หลากหลายนะครับแล้วก็จะมีพวกร้านค้าหอคอยร้านค้าอะไรพวกนี้นะครับ ตามนี้เลยอันนี้ก็จะเอาไว้ซื้อ skill นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเศษตัวละคร แล้วก็ต่อไปทีมนี่ก็คือเป็นเหมือน character นะครับเป็นคอลเลกชันของเราในการสะสมตัวละครที่เราได้มานี่พอได้มาเราก็จะปลดล็อกแบบนี้นะครับ พอเราอัพ มันก็จะปลดล็อก status ต่างๆให้เราด้วยนี่นี่นะครับผมอัพไปแล้วก็จะปลดล็อก status ต่างๆ ก็จะได้พลังเพิ่มขึ้นมาด้วยนี่เลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ คอลเลกชันอันนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดตัวหลักนะครับเดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีนึงแล้วกัน ก็ต้อง ไปที่ตัวละครอันนี้ก็คือตัวละคร
山ほどの人を守りてえんだ。
ที่เรามีแล้วก็ ตัวละครที่มีทั้งหมดในเกมนะตอนนี้นะครับเราสามารถเช็คได้เลยว่า ตัวไหน skill เป็นยังไงนี่นะครับเราสามารถดูได้นะครับแล้วก็ สามารถเข้าไปกด test ได้ด้วยนะครับนี่ เราสามารถดูรูปแบบ skill ดู ท่าไม้ตายอะไรก็ได้นี่นะครับผมจะไม่ดูแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ สำหรับหน้าตัวละคร พอเรากดเลือกตัวละครเข้ามานะครับมันก็จะมีระบบการอัปเกรดต่างๆนะครับอย่าง
俺は山ほどの人を守りてえんだ。
ตอนแรกแล้วเราจะได้อิจิโกะมานะครับเป็นตัวละครหลักซึ่งตัวละครหลักเนี่ยเราสามารถอัพจนไปถึง UR ได้นะครับ โอเค พอเข้ามาหน้าอัพตัวละครอย่างแรกเลยนะครับหน้าโปรไฟล์ก็จะมี ให้อัปเกรดอาวุธนะครับนี่เราสามารถอัปเกรดได้นะครับเลือกอัปเกรดได้เลยก็ของที่ใช้ก็เขาจะมีบอกอยู่นะครับเราสามารถกดเลื่อนหาได้เลย นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นการใช้หินปลดดาวของอุปกรณ์นั่นเอง แล้วก็ถัดไป อันนี้จะเป็นการอัพเลเวลนะครับแล้วก็กดค้างเพื่ออัพได้เลยถ้าเวลเราสูงๆไปแล้วนะครับเรามาได้ตัวใหม่ๆแล้วก็กดค้างอัพได้เลย หน้าต่อไปก็คือการอัพขั้น หรือว่าการอัพพื้นหลังตัวละครนะครับก็จะมีเป็นสีๆอย่างเช่นตอนนี้ผมอัพถึงสีฟ้าต่อไปก็อาจจะเป็นสีทองสีแดงอะไรก็ว่าไปนะครับผมก็เปิดระบบมาได้เท่านี้ก็จะอธิบายเท่านี้ละกัน ส่วนของที่ใช้เขาก็จะสามารถกดนี่ได้เลยค้นหาได้เลยนะครับถ้าเราผ่านด่านแล้วเราสามารถกด auto เพื่อที่มันจะ skip ผ่านด่านเอาของมาให้เราได้เลย ต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นการอัพดาว ก็จะมีเศษบอกนะว่าต้องใช้ทั้งหมดกี่เศษในการอัพดาวขั้นถัดไปก็จะอัพได้ทั้งหมดถึง7ดาวเลยนะครับ นี่นะครับพูดถึง skill หน้านี้ ก็เมื่อเราอัพดาวตามที่กำหนดก็จะปลด skill ขึ้นมา แล้วก็ใช้เงินในการอัพ skill นะครับอัพเลเวล skill แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นเหมือน skill passive นะครับ อันนี้ นี่นะครับ กาชาที่เราเปิด skill มาเมื่อกี้นี้เราก็สามารถเอามาเลือกใส่เสริมได้นะครับสำหรับ ตัวไหนที่ปลดล็อกแล้ว ต่อไปอันนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนการจุติขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเอาไว้ทำหลังๆก็ได้นะครับ ผมแนะนำว่าจริงๆแล้วเราควรปลดดาวไปก่อนนะครับ มันจะได้ค่า stat ที่เยอะกว่านะครับ ได้ค่าพลังเยอะกว่าแล้วก็จะมีปลด skill มาด้วยนะครับ อันนี้ก็เอาไว้สำหรับ late game เมื่อเศษเราเหลือแล้ว โอเค ต่อไป คลิปนี้ก็ ว่าจะไม่ยาวนะครับ แต่อาจจะยาวหน่อยกระเป๋านะครับ กระเป๋านี้ก็จะเป็นคลังต่างๆของเราที่เราเปิดของเปิดอะไรได้มาทั้งหมดเลย สามารถเข้ามาเช็คในนี้ได้นะครับ แล้วก็การจัดทีม อันนี้เราสามารถเลือกตัวที่จะเอาลงได้นะครับ แล้วก็จะมีระบบการแพ้ทางนะครับ อย่างดาบชนะสายว่องไว สายว่องไวชนะสายโล่ สายโล่ชนะสายดาบก็วนกันไปแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี เหมือนกับคาร์ดนะครับ เหมือนหรือว่าเนี่ยเป็น soul นะครับ soul แต่ละสายนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างกัน ก็ต้องดูนะครับ ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ก็ ไว้เข้ามาเป็นเซิร์ฟ ไทยแล้วก็เราก็มาอ่านกันดูนะครับ อันนี้อย่างเช่น อันนี้ก็จะได้เป็น crit rate นะครับ 7% อันนี้ก็จะได้เป็น Attack 5%แล้วก็ Attack 5%แล้วก็ Damage Reduction นะครับ 5%ก็จะเป็นการป้องกัน Damage 5%เพิ่มบล็อกนะครับก็ว่ากันไป ต่อไปก็คือ quest อันนี้ สำหรับใครที่เป็นสายฟรีสาย เล่นเรื่อยๆ เราสามารถ ทำ quest พวกนี้นะครับ นี่มันก็จะได้พวกหยกพวกอะไรด้วยนะครับ ถ้าเราใช้ตามที่เขาบอกนะ ก็จะได้หยกคืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น quest ให้เราทำในแต่ละวัน ซึ่งเราทำเก็บแต้มมาเนี่ย เราก็จะได้ของนะครับนี่ เราก็รับไป ซึ่งพอเก็บ ครบในแต่ละวันเนี่ย เราก็จะได้ทั้งหยกได้ทั้งเหรียญกาชาเลยนะครับ10วันก็เปิดได้ละ10ครั้งนะครับ ก็ เก็บกันไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีรายสัปดาห์ ซึ่งรายสัปดาห์เนี่ย ก็จะมีของพิเศษตรงนี้อีกนะครับ นี่ แล้วก็จะมี main quest ตรงนี้ก็จะเป็นพวกการผ่าน story การกด follow Twitter follow Facebook นะครับ การผ่าน chapter ต่างๆ การอัพเลเวลตัวละครอะไรพวกนี้ครับผมนี่เขาก็จะมีบอกนะ เราก็ทำตามที่เขาบอกได้เลย อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน ค่าความสำเร็จต่างๆนะครับ ให้เราคอยเข้าไปกดรับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไกด์เป็นเหมือนไกด์ quest หลักนะครับ พอเราผ่านตามที่กำหนดอย่างผ่าน7-1เราก็จะได้ เป็น quest หลักอีก quest หนึ่งนะครับนี่ก็จะได้ของพิเศษมา อันนี้ต่อจาก quest นะครับ เป็นรูป1ขีด อันนี้ก็คือระบบกิลซึ่งระบบกิลเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับการบริจาค up skill แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการบริจาค up skill นะครับ เราสามารถใช้หยกก็ได้ใช้เพชรก็ได้นะครับ โอเคก็ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกาชากิลนะครับ แล้วก็กด เพื่อรับเหรียญเอาเหรียญไปสุ่มไปซื้อของนะครับได้นะครับ นี่กดได้5ครั้งนะครับต่อวัน นี่ ก็ประมาณนี้ครับผม เราก็จะได้ของ อยู่ที่ดวงเราด้วยนะ โอเค นี่ก็จะเป็นระบบกิลนะครับ แล้วก็จะมีร้านค้าของกิลก็นี่ครับ เอาไปซื้อ skill ไม่ยากนะครับ เราก็จะไปกันไวๆเลย แล้วก็จะเป็นระบบหอคอยหรือว่าระบบหาของต่างๆอีกวิธีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการส่ง dispatch นะครับให้เราเคลียร์เงื่อนไขตามที่เขาบอกอย่างตอนนี้นะครับ เขาต้องการสีฟ้านะครับคัดเป็นอันนี้ผมก็เรียกอูริวไป แล้วก็ต้องการสีแดงมีลูเคียตัวเดียวก็ใส่ไปแล้วเราก็กดนะครับ ปุ๊บเราก็จะได้เงิน170,000โดยใช้เวลา2ชั่วโมงครึ่ง ทีนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเหมือนตะลุย Soul Society นะครับ ผ่านด่านไปเรื่อยๆ จนไปถึงด่านสุดท้ายแล้วเราก็จะได้กล่องนี่นะครับ มีกล่องมีพวกเพชรมีพวกอะไรนะครับ ตามทางก็ว่าไป แล้วก็นี้จะเป็นเหมือนหอคอยตะลุยหอคอยไปเรื่อยๆ แล้วก็ จะได้หยกนะครับ ผ่าน1ชั้นจะได้20หยกนะครับ ผ่าน10ชั้นจะได้กล่องพิเศษที่50หยกนะครับ แล้วก็จะได้ไอหินพิเศษตรงนี้ หินนี้ก็เอาไว้ปลดอิจิโกะขึ้นระดับ UR นะครับ นี่เลย แล้วก็ต่อไปก็คือ Arena อันนี้ก็ เป็นระบบ PVP นั่นเอง นี่นะครับระบบ PVP ต่างๆ โอเค แล้วก็ ต่อไป fight อันนี้ก็คือการเล่นเนื้อเรื่องต่างๆนะครับ ก็เขาก็จะมี quest ให้เรานำมาผ่านเนื้อเรื่อง พวกนี้เราก็เล่นๆไปนะครับ หลังจากที่เราเล่นไปแล้วนะครับ ในการเคลียร์ stage มันจะมีดาวให้เราเก็บนี่เลย พอเราเก็บนะครับ เราก็จะได้กล่องตามที่กำหนด อย่างด่าน7นะครับนี่ครับเขาจะมีเศษไอ้พวกนี้ให้เราเศษตัวละครเศษอะไรนี้ เราก็จะได้ที่อัพตัวละครด้วยนะครับ เอาไปอัพอิจิโกะ หลังจากที่เราได้หยก สี ม่วงๆมาแล้วนะครับ เป็นคริสตัลสีม่วงๆเราก็มาปลดอิจิโกะให้เป็น UR ตรงนี้นะครับ นี่เขาจะบอกอยู่นะครับ จาก R ไปได้ถึง UR เลยเป็นอิจิโกะตัวหลัก ซึ่งเป็นตัวที่ตีแรงมากๆนะครับ อัพไปให้สุดเลยก็ได้ช่วงแรกๆ มันจะได้เล่นง่ายๆนะครับ ผมก็อัพไป ได้3เศษนะครับ นี่ซึ่งมันใช้เยอะมากนะครับ ตอนขั้นนี้ผมอัพเสร็จไปแล้วขั้นหนึ่ง พอเราอัพไปแล้วก็ไม่ได้เสียเปล่านะครับ ได้เศษ SNR ของ ตัวนี้มาด้วยนะครับ ได้เพชรด้วยได้หยกได้อะไรนะครับ แล้วก็จะมี ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นระบบของอีเวนต์ต่างๆ ก็จะมีระบบ ranking ตรงนี้นะครับ ก็เป็น rank ของกิจกรรมต่างๆนะครับ อย่างเช่น อันนี้ก็อาจจะเป็นพวกพลังรวมพวกผ่านด่านให้ครบตามที่กำหนดนะครับ หรือว่าให้ใช้พลังงานตามที่กำหนดอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ เป็น quest พวกนี้ อันนี้นะครับ อันนี้ login 7 วัน วันแรกได้หยก วันที่ 2 ได้รันงิคุนะครับ แล้วก็ login ครบ 7 วันเนี่ย ได้เป็นโทชิโร่เลย ซึ่งเท่นะครับ เป็นตัวอวยผมเลยโทชิโร่ได้ที่เปิดกาชาด้วย ก็โอเค ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะครับ เป็นเบียคุยะ UR ซึ่งเราต้องเติมเงินนะครับ เติมเงินเพื่อทำ VIP level 4 มันก็จะได้ นี่นะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู เลเวล 4 เราก็จะได้เบียร์เศษเบียคุยะ UR มา 50 ชิ้น ซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ตัวเลยหรือเปล่านะครับ แต่ว่า UR เนี่ยมันต้องใช้ 150 เศษนะครับ ในการเปิด ในการผสมตัวออกมา ซึ่งอันนี้เราต้องเสีย ไอหยกซื้อด้วยนะครับ 580 ได้ 50 เศษ พวกนี้มันก็จะปลดมาเรื่อยๆนะครับ นี่เลย VIP มีถึงเลเวล 15 ก็เลเวล 15 ก็จะได้ไอเซน UR นะครับ ได้ skill ทอง ก็อาจจะ ใครที่สายเติมก็ลองมาเติม ทำก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนเกม ส่วนผมก็คงจะเล่นเป็น จะเรียกว่าสายฟรีก็คงจะไม่ใช่นะครับ ก็เล่นสายเล่นเรื่อยๆแล้วกัน โอเค ก็อันนี้นะครับ ต่อไป อันนี้ เป็นเกี่ยวกับโปรโมชั่นการเติมเงินต่างๆนะครับ นี่เลย เขาก็จะมีให้เรา เข้ามากดดูกดรับได้รายวันนะครับ นี่ รายวันผมรู้สึกว่าผมจะกดรับไปแล้วนะครับ มันจะให้กดรับวันละครั้งแล้วก็ดูโฆษณาได้5ครั้งนะครับ พวกนี้เลย นี่นะครับ ซื้อพวกรายเดือนซื้ออะไรพวกนี้ครับ มันทำได้หลายอย่าง อันนี้เป็นแพ็คเหมือนเป็นแพ็คสะสมเลเวลนะครับ เราเติมเงิน700 บาท เราได้50,000หยกเลย ก็ถือว่าคุ้มนะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นในระยะยาวนั่นเอง นี่เลย อันนี้ ก็จะเป็นเหมือน Battle Pass นะครับ นี่เลย อันนี้ก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็เป็น VIP Point นะครับ แล้วก็จะมีพวก อันนี้ก็น่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้ข้ามไปก่อนนะครับ เป็นกิจกรรม อันนี้ที่ผมไม่ค่อยเข้าใจ อันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นใช้หยกซื้อของนะครับ นี่ แล้วก็จะมีอันนี้อีกอันนึงนะครับ ก็ให้เรา summon ธรรมดานะครับ ตามที่เขาบอกเราก็จะได้เศษตัวละครได้เศษ ต่างๆมานะ ผมก็อัญเชิญไปเยอะแล้ว นี่นะครับ อันนี้ก็จะมี ให้ทำกิจกรรมต่างๆ อย่างอันนี้นะครับ ให้เราเล่น Story Mode นะครับ ทั้งหมด 500 ครั้งเราก็จะได้ของตามนี้นะครับ แล้วก็จะมีให้เราเล่น รายวัน อันนี้เป็น story mode รายวันก็จะได้เศษตัวละครได้อะไรพวกนี้นะครับ ต่อไป อันนี้เงินเงินนี่ก็คือเมื่อเราปลดล็อกตัวละครนะครับ ตั้งแต่ R จนถึง SSR เลยเนี่ย จนถึง UR นะครับ เราจะได้เศษเงินมา แล้วเขาก็จะแจกเงินฟรีนะครับ1ตัว นี่ อันนี้ก็จะเป็นระบบกาชากิจกรรม ซึ่งใครที่มาเล่นนะครับ ผมแนะนำว่าอัพตัวละครที่เขาแจกฟรีมา เล่นเล่นไปก่อนก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบนะ ผมว่าเราเก็บเพชร เอาไว้เปิด ตัวละครพวกตู้ฟรีเนี่ย ไม่ใช่ตู้ฟรีดิ เป็นตู้กาชาพิเศษพวกนี้ครับ ดีกว่านะครับ มัน เราสามารถเลือกตัวได้อย่างเมื่อกี้นะครับ มันจะมีให้เรา login อย่างนี้นะครับ login รายวันได้ของตามที่กำหนดนะครับ ตั๋วที่เป็นรูปอะไรเอ่ยเนี่ย ก็คือตั๋วไว้เปิดกาชากิจกรรมนั่นเอง แล้วก็จะมี quest ให้เราทำนะครับ รายวันทำตามที่เขาบอก แล้วเราก็จะได้ตั๋วมาวันละ5ใบนะครับ วันละ4ใบ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้ตั๋วเอามาเปิดตรงนี้ spin 1ครั้งนะครับ ปึ๊บ ได้อมยิ้มนะครับ นี่ก็เขาจะมี list ของให้เราดูนะครับ แต่ละอย่างเศษ UR 10 ชิ้นนะครับ ก็จะอยู่ที่ 1% 5 ชิ้น 5% แล้วก็ 2 ชิ้น 2% 10% นะครับ แล้วก็จะเป็นอมยิ้ม 5 อัน ก็จะอยู่ที่ 2% แล้วก็จะมีอมยิ้ม 1 อันก็จะอยู่ที่ 10% แล้วก็พวกของอัพต่างๆนะครับ ให้เราเอามาเปิด อัพได้นะครับ ส่วนอันนี้ในการเปิด 10 ครั้งก็ใช้ 3,000 หยกไม่ลดราคานะครับ แล้วก็เมื่อเราเปิดตามที่เขากำหนดเนี่ย เราก็จะได้พวกอมยิ้มได้ของแถมเศษตัวละครเศษอะไรไปด้วยนะครับ เลือกได้นะครับ นี่ 100 เศษนะครับ ก็เราอาจจะเก็บมาเปิดสัก 100 ครั้ง เราก็ได้อมยิ้มได้อะไรมา โอ้ ได้ของเยอะนะครับเนี่ย candy นะครับ candy เราสามารถเอามาแลกเศษตัวละครได้ แลกอาวุธทอง แลกอะไรได้หมดเลยนะครับ นี่ แล้วก็จะมีแพ็ค นี่จะเป็นแพ็คสำหรับใครที่สายรีบนะครับ ก็มาเติมเงินตรงนี้ เพื่อที่เอาตั๋วไปเปิดได้เลย แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นเหมือน Battle Pass นะครับ ให้เราปลดล็อกก็จะได้เป็น ตัวนี้นะครับ SSR แล้วก็อันนี้จะเป็นกิจกรรม Power Server นะครับ ก็จะแจกเป็น UR ตัวนี้เลยตัวที่ คู่ปรับอิจิโกะนะครับ เท่มากๆตัวนี้ โอเค ก็ ต่อไปก็จะเป็น Idle อันนี้หลังจากที่เราไม่มีพลังงาน เราออกเกมไประบบนี้ก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับ เราสามารถ เข้ามารับของได้เรื่อยๆเลย ตรงนี้ มันก็จะได้ของไปตามเนื้อเรื่องที่เราผ่านนะครับ เรากด กดนี่เลย กดรับปุ๊บ level up นะครับ level 29ก็จะได้ของ โอเค อันนี้เขาให้เรามาดูทีมพอดีเลยนะครับ มารีวิวระบบ นี่อ๋อเป็นเหมือนเขาเรียกอะไร figure นะครับ เป็นเหมือน figure เราสามารถปลดล็อกแล้วก็ อัพได้ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ก็สำหรับ แนะนำระบบเกมก็ประมาณนี้นะครับ ก็เผื่อใครที่จะเตรียมตัวมาเล่น ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ โอเคก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ